สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคย ช่องหนุ่มเลี้ยงม้า Channel เนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปอ่ะ มันมีทัวร์นาเมนต์อะงานแข่งตรงเนี้ยวันนี้ก็ อันนี้ก็ม้าปล่อยแปลงนะ ม้าที่แบบ เราใช้ไปสองทัวร์นาเมนต์แล้วเราก็มาให้เหมือนว่าเราจะพักเขา ถอดเกือกหมดแล้วม้าพวกเนี้ย ปล่อยแปลงแล้วเริ่มจะมีการทยอยปล่อยแปลงนู่นโซนนู้นเห็นปะเห็นปะขออนุญาตซูมไปแล้วผม <coughs> มีแปลงนี้แล้วก็อีกแปลงนู่นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ มีอยู่ครับผม ตอนนี้ยังม้ายังปล่อยแปลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเดินมาดูกัน เมื่อเช้าก็ฝนตกนะ เห็นปะครับ นี่แปลงนี้จะมีอยู่สี่ตัว แล้วก็แปลงนู่นไกลๆนู่นก็จะมีอยู่สี่ตัว เป็นม้าโปโลนะผม ม้าเราเป็นม้าโปโล ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อเนอะอยู่บางบ่อ แล้วก็เป็นรั้วขาวๆแล้วก็เป็นสนามที่ผม เอาไว้ใช้ทอตหรือว่า <coughs> เอาไว้ออกกำลังกายตอนเช้าของม้านะผม เช้ากับเย็นนะเห็นปะครับมันก็จะเป็นพวกม้าที่แบบ รอ คือเราจะรอเอาไปหัวหินนะครับผมเนี่ย ลักษณะนิสัยของม้าคันนะเนี่ยเขาคันนะผมเขาคันท้องเขาแล้วเขาก็ต้องเกา นอนกิ้ง ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ชื่อซอโล่ตัวเนี้ยเห็นปะเขาคันท้องเขาม้าปล่อยแปลงเราจะถามว่าดูแลดีดูแลดีครับผม แต่มันก็จะอาจจะมีโรคผิวหนังใต้ท้องนิดหน่อยมันไม่เท่ากับม้าที่แบบเราจะอยู่ในคอกอ่ะ คือเราจะดูแลขัดอาบน้ำเขาตลอดนี่ก็อาบเหมือนกันนะอาบตอนเย็นนะแล้วก็เป็นสนามแปลงม้าเอาเกาซูมไปเนี่ยซูมออกแล้วผมพวกนี้ก็ ช่วงนี้หน้าฝนน่ะคือแบบม้าจะเล่นโคลนมากเลย แต่ยังไม่มีน้ำขังเลย ตอนนี้ชื่อบวยนาโมซ่าครับผม ถ้ามีน้ำขังคือแบบเต็มที่อ่ะหญ้ากำลังขึ้นนะผมนะ วันนี้ผมจะถ่ายแปลงหนึ่งนะครับผม ถ่ายแค่แปลงหนึ่งนะครับผม เราก็จะมีหญ้าเสริมด้วย <coughs> เป็นหญ้า เนี่ยผม หญ้าแพงโกล่านะครับผม เนี่ย หญ้าแพงโกล่าครับผม นี่ เราจะจ่ายแบบย้ายออก ตอนเราเอามามันก็จะเป็นมัดใช่ป่ะผม มัดเหมือนก้อนฟางอ่ะ เป็นมัด เราก็จะแยกออกเนี่ย ทีนี้กองหนึ่ง คือที่เราแยกออกแบบนี้คือ ถ้าเกิดม้าเราปล่อยแปลงหนึ่งมันจะปล่อยอยู่ 6 ถึง 7 ตัว เราจะย้ายออกก็คือไม่ให้มันอยู่ในกินบริเวณเดียวกัน คือม้าอาจจะเตะกันนะครับผม นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ